พวกเรา ไม่ว่าจะเป็นพระ แม่ชี หรือฆราวาส ถ้าอยากจะอยู่ที่นี่ให้เกิดประโยชน์เต็มที่ หรืออยู่ด้วยความสบายใจเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากเลยนะ ก็คืออย่าคาดหวังความสบายจากที่นี่ ถ้ามาที่นี่ เพราะหวังความสบาย ไม่ว่าจะสบายในความหมายไหนเนี่ย ก็อาจจะผิดหวังได้ แต่ถ้าตั้งใจมาที่นี่เพื่อฝึกฝนตนนะ ก็ มีโอกาสที่จะสมหวัง และ จะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่จากการ มาอยู่ที่นี่ ที่บอกว่าเนี่ยถ้าหากว่ามาที่นี่เพื่อหวังความสบายเนี่ยจะผิดหวังก็เพราะว่าที่นี่ มันก็ มี ความไม่สะดวกสบายหลายอย่าง เริ่มตั้งแต่ความไม่สะดวกสบายทางกายภาพ บางคน มาได้กุฏิที่ เล็ก ห้องน้ำก็ไม่สะดวก แถมยังต้องนอนพื้นนะ เคยนอนเตียงนุ่มๆที่บ้านมีเครื่องปรับอากาศ ห้องก็โอโถง ห้องน้ำก็สะดวกสบาย แต่ที่นี่มันไม่ใช่นะ ทั้งๆที่ มันก็ดีกว่าแต่ก่อนเยอะแล้ว แต่สำหรับหลายคนโดยเฉพาะคนที่ คาดหวังความสบาย จากสถานที่เนี่ย ก็จะผิดหวังได้ง่าย ความไม่สบายอาจจะเกิดจาก มดแมลง ทั้งในที่พัก ตามกุฏิ หรือว่า ในศาลา อยู่ที่บ้านมันไม่มีมดไม่มีแมลง มากมายแบบนี้ อันนี้ก็คือความไม่สบายอย่างหนึ่ง บางคนก็รู้สึกว่าอาหารนี่ไม่ถูกปาก ก็ มีประจำนะ บ่นว่าเนี่ย อาหารมี เนื้อสัตว์น้อยนะมีแต่ผัก อันนี้ก็เป็นเสียงบ่นที่ได้ยินมา อยู่เรื่อยๆทุกปี หรือว่า มันไม่อร่อยนะ ถ้าหวังความ สบายจากอาหารก็จะผิดหวัง แล้วความไม่สบายหรือความไม่ถูกใจอย่างนี้คือ คนที่แวดล้อม เพราะว่า คนที่มาอยู่ที่นี่ก็ มาจากหลายทิศหลายทางมาจากภูมิหลังที่แตกต่างกัน แทบจะไม่รู้จักกันเลยมาก่อน และบางคนก็รู้สึกขัดอกขัดใจ คนนี้คนนั้น ช่างพูดเหลือเกิน เรากำลังปฏิบัติอยู่ดีๆก็มาชวนเราคุย หรือบางทีก็คุยกันเองส่งเสียงรบกวนเราขณะที่เราปฏิบัติ บางครั้งกลางคืนแล้วก็ยังคุยกันเสียงดังบางที อาจจะไม่ได้คุยกันเองนะแต่คุยทางโทรศัพท์ เสียงก็ดังข้ามกุฏิมา จน รู้สึกรบกวนรู้สึกรำคาญ บางคนก็จู้จี้ขี้บ่น ชอบเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มา มาเล่ามาระบายให้เราฟังจนเรารู้สึกรำคาญรู้สึกหงุดหงิด บางคนก็ เวลาสวดนี่ก็สวดไม่ฟังใครเลย นะสนใจแต่ตัวเอง สวดแล้วนี่มันจะไปเข้ากับคนอื่นหรือเปล่า ไม่สนใจ บางทีเสียงสูงเสียงต่ำ ไม่เข้ากับคนอื่นเลย หรือหนักกว่านั้นบางคนก็ เห็นแก่ตัวทำงานก็กินแรง หรือว่าชอบตักอาหารมากกว่าคนอื่น อ้างว่าจะไปเลี้ยงแมวแต่ทำให้คนข้างหลังนี่ ไม่ได้กินหรือมีอาหารน้อยลง ไอ้แบบนี้คือสิ่งที่ ต้องเจอเป็นประจำนะ บางคนบอกว่าเนี่ยอุตส่าห์ นะ หนีคนเหล่านี้ ในที่ทำงานแล้วต้องมาเจอ คนแบบนี้ในวัด ก็เลยรู้สึกผิดหวังรู้สึกหงุดหงิด อันนี้ก็เพราะคาดหวัง ความสบาย หรือความสงบนะ จากที่นี่ ว่ามันจะมี ไม่เหมือนที่ที่เราจากมา พอเจอเขาก็จะ รู้สึกผิดหวังหรือว่ารู้สึกหงุดหงิด ก็ให้รู้เท่านะว่าความรู้สึกนี่มันเกิดจากการที่เราคาดหวังความสบายจากที่นี่ แต่ถ้าเราตั้งจิตว่าเนี่ยเรามาที่นี่เพื่อฝึกฝนตนเนี่ย ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นนี่มันจะกลาย แปรเปลี่ยนไปเลยนะ มันจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่มารบกวนรำคาญให้เรา ไม่มีความสุข ไม่มีความสงบ แต่มันจะกลายเป็นแบบฝึกหัดให้กับเรา เป็นสิ่งที่ช่วยฝึกเรานะตั้งแต่ฝึกการมีชีวิตอย่างอยู่อย่างเรียบง่าย โดยเพราะ พระหลายรูปเนี่ยจะมาจากครอบครัวที่สบาย นะ ได้รับการดูแลใจเอาใจใส่จากพ่อแม่นะตามภาษา ลูกชายนะ พอมาที่นี่มันก็มีอะไรที่ไม่สะดวกสบาย อย่างที่เคยคุ้นเคย บางทีพอเป็นพระแล้วนี่ก็ เรียกร้อง ความพิเศษหรือสิทธิพิเศษจากญาติโยม ต้อง กินดีกว่าคนอื่น ก็เลย ไม่รู้จักการ ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ให้การมาอยู่วัดการมาบวชการมาปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ ถ้าเจอความไม่สบายยิ่งดีนะมันช่วยทำให้เราเนี่ยรู้จัก เรียนรู้การมีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่คู่ควรเหมาะสมนะกับ พระแล้วก็นักปฏิบัติ และมันยังเป็นการฝึกให้เรารู้จักทำใจยอมรับสิ่งต่างๆนะ คนเราเนี่ย มักจะเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งนอกตัว เจออาหารที่ไม่อร่อยก็ ก็เรียกร้อง ให้ก็ทำให้มันอร่อย ไม่มีเนื้อก็ให้มันมีเนื้อ ไปเรียกร้องไปจัดการคนอื่น แต่ว่าลืมจัดการกับใจของตัว อันนี้แหละเป็นโอกาสที่เราได้ฝึกทำใจ ทำใจไม่ใช่ทำใจอดทนต่อสิ่งต่างๆนะแต่ว่าทำใจยอมรับสิ่งต่างๆด้วย ถ้าคนเรารู้จักยอมรับสิ่งต่างๆด้วยใจที่เป็นกลางนะโอ้มันมีประโยชน์มากเลย เพราะจริงๆแล้วเนี่ยความทุกข์เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราเจอนะ แต่มันเกิดจากใจที่มันผลักไสสิ่งนั้น เจออะไร มันก็ไม่ทำให้เราทุกข์เท่ากับใจที่มันผลักไสสิ่งนั้นหรือใจที่รู้สึกลบกับสิ่งนั้น เช่นบ่นโวยวายตีโพยตีพาย แต่พอปรับใจหรือทำใจยอมรับนี่มัน ไอ้ความทุกข์นี่มันหายไปเยอะเลยนะความขัดอกขัดใจมัน หายไป เรียกว่าเกิดความรู้สึกเบาขึ้นมาเลย แม้แต่ความปวดความเมื่อยนะถ้าผลักไสมันก็ยิ่งทุกข์แต่พอยอมรับมันได้ มันโล่งเลยนะสิ่งที่โล่งคือใจ กายยังปวดอยู่นะแต่ใจ เบาสบาย มากขึ้น หรือ การที่คนเราจะยอมรับอะไรต่างๆเนี่ยด้วยใจที่เป็นกลางเนี่ยมันต้องมีสิ่งหนึ่งนะก็คือรู้จัก เท่าทัน ความไม่พอใจที่เกิดขึ้น เห็นใจที่มันบ่นโวยวายตีโพยตีพายเห็นความรู้สึกหงุดหงิดที่เกิดขึ้น บางคนพอหงุดหงิดก็อดทนเอา อดทนอดกลั้นกลายเป็นการเก็บกดไป ถึง พอวันดีคืนดีก็ อั้นไม่อยู่ก็ระเบิดนะ ปริแตก แต่ว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านั้นคือรู้ทันนะไอ้ความรู้สึกหงุดหงิดความไม่พอใจที่เกิดขึ้น พอถ้ารู้ทันด้วยสตินี่มันมันจะวางเลยนะ มันไม่ต้องเก็บไม่ต้องกดไม่ต้องอัดไม่ต้องอั้น มันจะวาง ไอ้ความรู้สึกหงุดหงิด ขุ่นเคืองมันก็จะไม่มารบกวนจิตใจ และการที่เราจะฝึกรู้ทันความหงุดหงิดความขุ่นเคือง จะทำได้ยังไงนะก็ต้องมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นก่อนต้องมีความขุ่นเคืองเกิดขึ้นก่อน แล้วความหงุดหงิดความ <coughs> ความหงุดหงิดความขุ่นเคืองมันจะเกิดจากอะไรนะก็เกิดจากการที่เจอสิ่งที่ไม่ถูกใจ เจอความไม่สบายใจ นะหรือเจอสิ่งที่กระทบใจ หรือกระทบกระทบกาย ดังนั้นการที่มีอะไรมากระทบ และทำให้ขัดเคืองใจหรือเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจเนี่ย มันเป็นของดีนะสำหรับคนที่มุ่งฝึกฝนตน แต่ถ้าว่ามุ่งความสบายเนี่ยนะ มันจะกลายเป็นของไม่ดีไป ซึ่งที่จริงเนี่ยการที่จะหาความสบายนี่มันไม่ควรจะมาหาจากวัดนะ เพราะวัดไม่ใช่รีสอร์ทไม่ใช่โรงแรมนะแล้วก็ไม่ใช่ สถาน ของสถานพักฟื้นคนชราเนี่ย รีสอร์ทโรงแรมสถานพักฟื้นคนชรานี่มันมีเป้าหมายอย่างหนึ่งหรือหรือมีลักษณะอย่างหนึ่งคือทำให้เกิดความสบายแก่ผู้อยู่อาศัย แต่นั่นไม่ใช่เป็นจุดหมายของวัดนะหรือของสถานปฏิบัติธรรม จุดหมายของวัดสถานที่ปฏิบัติธรรมคือการฝึก และฝึก การฝึกใจเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ดีก็เจอก็เกิดจากการที่เจอสิ่งที่ไม่ถูกใจเจอเจอสิ่งที่ขัดใจ คำว่าขัดใจคือขัดใจให้มันเกลี้ยงเกลาขัดกิเลส ไม่ใช่ติดขัด นะ จนเกิดความขุ่นเคือง แต่สิ่งที่ทำให้เกิดความ ติดขัดในใจมันก็เอามาใช้เพื่อขัดใจ ขัดเกลาจิตใจให้ ให้ผ่องแผ้วนะ ได้เหมือนกัน ให้เรารู้จักฉวยประโยชน์นะหาประโยชน์จาก ความไม่สบายที่เกิดขึ้นหรือความไม่สงบที่เกิดขึ้นไม่ว่าความไม่สงบทางกายหรือความไม่สงบ ในใจเนี่ย เอามาใช้เพื่อ ขัดเกลาจิตใจ เอามาใช้เพื่อฝึกสติให้รู้ทัน ความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น และยิ่งถ้าคิดต่อไปว่านะเออเรามาเพื่อฝึกใจฝึกตนเพื่อพร้อมรับมือ กับความทุกข์ที่หนักหนาในวันข้างหน้า พวกเราทุกคนเนี่ยนะ วันนี้อาจจะสบายอาจจะปกติสุขนะแต่ว่า ให้รู้เถอะว่ามันมีสิ่งที่หนักหนาสาหัสรอเราอยู่ในวันข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นความสูญเสีย ของรักคนรัก บางทีคนรักอาจจะไม่ได้สูญเสียคือล้มหายตายจากแต่ว่าเขาก็มีความทุกข์ ที่สร้างความกลัดกลุ้มให้กับเราถ้าเราไม่รู้จักวางใจ เมื่อสุดท้ายเราก็ต้องเจอความเจ็บความป่วย ไอ้ที่รักษาหาย ก็มีแต่ต่อไปก็จะรักษาไม่หาย ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น นะ มันจะประดังประเดเข้ามา ความไม่ถูกใจนานาชนิด มันก็จะเกิดขึ้นกับเรา อาจจะไม่ใช่แค่วันสองวันแต่จะเป็นเดือนๆหรือเป็นปีๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนสมัยเนี้ย อายุยืนก็จริงนะแต่ว่า แปดถึงสิบปีสุดท้ายเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เจอความเจ็บป่วย นะที่ยืดเยื้อเรื้อรัง และส่วนใหญ่ก็ไม่เคยรู้จักเตรียมใจเพื่อรับมือสิ่งเหล่านี้เลย เพราะไปเพลินกับชีวิตที่ล้านลาไปเพลินกับความสะดวกสบายที่แสวงหา แต่หารู้ไหมว่าเนี่ย บั้นปลายชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่แค่ สี่ห้า วัน หรือ สองสาม อาทิตย์นะมันเป็นปี ที่ต้องเจอความเจ็บป่วย ที่เรื้อรัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีอายุยืนเป็นอย่างนั้น แต่ถามว่าใจเราพร้อมหรือยังที่จะเจอกับสิ่งเหล่านี้ ถ้าเจอถ้าเพียงแค่ความไม่สะดวกสบาย ทางกายเจอคนที่ไม่น่ารัก นะ มาส่งเสียงดัง มาจู้จี้ขี้บ่น นะ หรือว่าทำตัวไม่ถูกใจแล้วเรา ก็ยังอดรนทนไม่ได้ อดโวยวายตีโพยตีพาย แล้วพอถึงเจอทุกข์ในวันหน้าแบบที่ว่านี่ มันจะไปไหวเหรอมันจะไปรอดเหรอ ถ้ามันมีให้ถือว่าเนี่ยเราตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่ ปกติสุขก็ต้องฝึกให้มันเต็มที่อย่างที่เขา พูดว่าเนี่ยยามสงบเราฝึกยามศึกเรารบ ตอนนี้เนี่ยถ้าชีวิตเราราบรื่น ไม่ได้มีความทุกข์อะไรมาก ก็เรียกว่าเป็นยามสงบนะและยามสงบนี้ควรจะทำอะไรไม่ใช่เพลิดเพลิน นะหรือแสวงหาความสบาย เรียกร้องความสบายแม้กระทั่งเวลามาอยู่วัด ที่จริงควรจะใช้โอกาสนี่แหละนะมาฝึก ฝึกจากอะไรก็ฝึกจากความไม่สะดวกสบายฝึกจากปัญหาต่างๆนะเพื่อได้มีความคล่องคล่องว่องไวในการยกจิตเหนือ ความทุกข์รู้ทัน อารมณ์ที่เกิดขึ้น เพราะสิ่งที่ทำความทุกข์กับเราเนี่ยในทางจิตใจมันก็คืออารมณ์พวกนี้แหละ แม้แต่ความทุกข์กาย มันก็ซ้ำเติมเรา ก็เพราะอารมณ์เหล่านี้แหละก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้แค่ทุกข์กายเดียวทุกข์ใจเลย ไอ้ความทุกข์ใจเนี่ยที่มันซ้ำเติม ความทุกข์ให้กับเราหนักหนาสาหัสยิ่งกว่าความทุกข์กายสิ ฉะนั้นในขณะที่ ยังไม่เจอยามศึกนะก็ ก็ฝึกไปก่อน ฝึกเต็มที่ยามสงบเราฝึก ถึงเวลาเจอศึกหรือเจอ ปัญหาวิกฤตในชีวิตอ่ะเราก็จะได้พร้อมเผชิญ นะรับมือกับมัน เจอความสูญเสียก็ไม่เสียศูนย์ เจอความทุกข์ของผู้คนคนรอบตัวที่เรารักก็ไม่ไปแบกเอาความทุกข์ของเขามา จนกระทั่งเรากินไม่ได้นอนไม่หลับ กลับกลายเป็นภาระ แทนที่จะช่วยเขากลับกลายเป็นตัวถ่วงเขา หรือว่าสร้างความทุกข์ให้เขาสิ ถึงเวลาป่วยก็เออมันต้องป่วยแต่กายนะใจก็ ป่วยแต่ไม่มาก เพราะได้ฝึกนะฝึกจิตเอาไว้แล้ว ไม่ใช่ฝึกแค่ความอดทนหรือขันตินะแต่ฝึกสติ หรือยิ่งนั้นคือฝึกให้เกิดปัญญา จนรู้จักวางนะ ไม่ยึดติดถือมั่นว่าไอ้ความปวดเป็นเราเป็นของเรา มีความปวดไม่มีผู้ปวดมีความแก่ไม่มีผู้แก่มีความทุกข์ไม่มีผู้ทุกข์ ถ้ามันทำทำถึงได้อย่างนี้เนี่ยมันก็จะสบาย นะ และเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ในเมื่อเรามาเนี่ยควรจะมาเพื่อเพื่อฝึกตน นะ วิธีการฝึกมันก็มีอยู่แล้วนะ ฝึกสติ นะ เป็นการฝึกไม่ใช่เพื่อ เพื่อหาความสงบในใจนะ ไอ้นั่นไม่ใช่เป้าหมาย แต่มันจะเป็นผลที่เกิดขึ้นถ้าเราฝึกได้ถูกต้อง คือฝึกให้มีสติมีความรู้สึกตัว ใช้เวลาช่วงที่อยู่วัดนี่แหละเพื่อการฝึก ฝึกสติ สร้างความรู้สึกตัว เริ่มต้นด้วยการ มันมีสติรู้กายเวลาเดินจงกรมเวลาสร้างจังหวะ ถ้าขยันฝึกนะขยันเดินขยันสร้างจังหวะ ใหม่ๆมันก็จะ ทำผิดๆถูกๆ ต่อไปมันก็จะทำได้ถูกต้องเหมือนกับขี่จักรยานเนี่ยไม่มีใครที่ ขี่เป็นเลยนะทันทีที่ขึ้นขี่จักรยาน ใหม่ๆมันก็ล้มนะ ไม่เอียงซ้ายก็เอียงขวา ก็เหมือนกันนะเวลาเราเจริญสติมันไม่เผลอก็เพ่ง ไม่ค่อยรู้สึกตัวไม่ค่อยรู้นะว่ากายเคลื่อนไหว เวลาเดินจงกรมเนี่ยเดินไป ไม่ทันสุดทางเลยทั้งที่ทางแค่สามเมตร มันก็คิดไปซะแล้ว ไอ้ตอนที่ใจลอยเนี่ยนะคิดโน่นคิดนี่เนี่ยมันไม่รู้สึกเลยนะว่ากำลังเดินหรือตัวขยับ เช่นเดียวกันเวลายกมือสร้างจังหวะเนี่ยลองสังเกตดูนะ พอสร้างเป็นจังหวะคุ้นกับจังหวะแล้วใจมันก็จะ ผลีมันก็จะทะเลถลายไปทางอื่นแล้ว พอมันใจพอใจมันลอยคิดโน่นคิดนี่ก็ไม่รู้สึกเลยนะว่ามือกำลังเคลื่อน แต่ว่ามันจะลอยไปสักพักนะ ไม่ช้าก็เร็วก็จะรู้ตัวว่าเผลอไปแล้ว พอเผลอไปเนี่ยนะไอ้ตัวที่รู้คือสติสติก็จะพาจิตกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวกลับมาอยู่กับการเดินกลับมาอยู่กับ กายกลับมารับรู้มือที่เคลื่อน เท้าที่ขยับ อันนี้ก็เรียกว่าเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา มองให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างสติกับความรู้สึกตัว สติมันทำให้ สติเป็นเครื่องกำกับจิตให้ กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวสติเป็นเครื่องพาจิตกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว พอได้สตินี่มันกลับมาเลยนะกลับมารู้เนื้อรู้ตัวเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา แล้วเดี๋ยวมันก็ไปใหม่พอไปใหม่พอมีสติรู้ทันมันก็พาจิตกลับมา จิตหลุดจากความคิดหลุดจากอารมณ์ก็กลับมาอยู่เนื้อกับตัว รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของกาย อันนี้รู้กายนะต่อไปต่อไปมันก็จะรู้ใจคือรู้ทันความคิดและอารมณ์แต่ก่อนเนี่ย มันไม่ค่อยเห็นความคิดไม่ค่อยเห็นอารมณ์นะ พอรู้ตัวก็กลับมารู้กายแต่ต่อไปมันก็จะเห็นความคิดเห็นอารมณ์ชัดขึ้นชัดขึ้น โดยที่ไม่ต้องตั้งใจ ไม่ตั้งใจเห็นแต่ว่าทำบ่อยๆมันก็เห็น เห็นเอง เราต้องให้โอกาสสติในการทำงานสติถ้าเราให้โอกาสมันด้วยการเดินบ่อยๆเดินไปเรื่อยๆกลับไปกลับมายกมือสร้างจังหวะครั้งแล้วครั้งเราเป็นเป็นพันเป็นหมื่นครั้ง นี่คือการเปิดโอกาสให้สติได้ทำงาน ให้สติได้รู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์ แล้วพาจิตซึ่งเผลอจมอยู่ในความคิดและอารมณ์ออกมา กลับมา อยู่กับ กายกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว อาการกลับมานี่แหละนี่คือคือสิ่งที่สำคัญมันจะไปช่างมันแต่ให้กลับมา หลวงพ่อเขียนบอกเนี่ยมันเก่งตรงที่กลับมา อย่าไปวัดอย่าไปดูตรงที่มันไปนะ บางคนนี่พยายามบังคับไม่ให้มันไป ก็เลยไปบังคับจิต ให้มันแช่อยู่กับมือให้มันเพ่งอยู่กับเท้า ไม่ต้องบังคับมันปล่อยมัน มันจะไปก็ไป มันจะอยู่ก็อยู่คืออยู่กับกาย หรือไปอยู่กับความคิด แต่ว่า ถ้าเราทำบ่อยๆทำบ่อยๆมันก็จะรู้ได้ไวขึ้นรู้ตัวได้ไวขึ้นแล้วมันก็จะกลับมา มันจะพาใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวกลับมารู้กายที่เคลื่อนไหว ต่อไปก็จะเข้าใจนะเห็นกายเคลื่อนไหวรู้ใจคิดนึกเนี่ยมันเป็นยังไง ทีแรกเห็นกายเคลื่อนไหวก่อนต่อไปก็เห็นใจคิดนึก แล้วพอเรามีสติแบบนี้นะเออ เวลาเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจเวลาเจออะไรมากระทบเนี่ย มันจะไม่ทุกข์ง่ายๆมันจะไม่เซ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 สวนง่ายๆนะ จิตมันจะมั่นคงนะ จะไม่ไหลไปตามอารมณ์ เวลาโกรธมันก็เห็นความโกรธไม่ใช่ปล่อยให้ความโกรธมาครอบงำ เวลาเห็นความหงุดหงิดก็ เห็นมันนะไม่ปล่อยให้มันบีบคั้นใจจนเป็นทุกข์ พอทำนี้ไปเรื่อยๆสติไวรู้จักปล่อยรู้จักวางเห็นทันรู้ทันความคิดและอารมณ์ ใจมันก็จะสงบใจมันก็จะสบาย แต่ว่าเวลาทำนี่ก็ต้องนะอย่าไปหวังความสงบ นะ ให้ทำเล่นๆทำสบายๆ นะ หลวงพ่อเทียนท่านแนะนำไว้ทำเล่นๆคืออย่าไปหวังผล รู้บ้างไม่รู้บ้างก็ไม่เป็นไร อย่าไปหวังความสงบอย่าไปหวังรู้ทัน ความคิดหรืออารมณ์ไวๆนะ ทำโดยไม่คาดหวัง คนเราเนี่ยถ้าคาดหวังอะไรแล้วเนี่ยมันผิดหวังได้ง่ายหรือผู้ใหญ่คือมันจะทุกข์ได้ง่าย ความทุกข์มันเกิดจากความที่ ไม่ได้อย่างที่หวังอย่างที่เราสวดทุกเช้าเนี่ยปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น สิ่งที่เราเจอ นะ มันจะไม่ทำให้เราทุกข์มากกว่า การที่พบว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่หวัง แต่ถ้าเราไม่หวังนะ เจออะไรใจก็ไม่ทุกข์ อย่างที่เคยพูดนะว่าเนี่ยรถติดมันไม่ทำให้จิตเราตกหรือทำให้เราหงุดหงิด แต่เป็นเพราะเราอยากจะให้มันถึงไวๆพออยากถึงไวๆเนี่ย พอรถไหลไปช้าๆก็รู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจ ไอ้ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากรถติดแต่เป็นเพราะเกิดจากความคาดหวังให้มันหวังหวังไว้ คาดหวังให้มันไหลไปเร็วๆเช่นเดียวกันเนี่ย ไอ้ความ ความทุกข์นะที่เกิดขึ้นหลายคนที่มาวัดเนี่ยเพราะหวังความสบายหวังความสงบ แต่พอไม่สบายอย่างที่หวังไม่สงบอย่างที่คิดก็เลยทุกข์ ที่จริงถ้าอยู่โดยปราศจากความคาดหวังยิ่งดีนะ แม้ที่ตอนต้นบอกว่าเนี่ยถ้าอยากสบาย ก็อย่าหวังความสบายจากที่นี่เนี่ย จริงๆเนี่ย ถ้ามาโดยไม่คาดหวังความสบายเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความสบายจากที่นี่หรือจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ย มันก็จะสบายขึ้นมาเอง แต่ เป็นเพราะความคาดหวังนั่นแหละนะ หรือความอยาก ไอ้ตรงนี้แหละที่ มันทำให้เราทุกข์ง่าย เจออะไรที่ไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังก็ทุกข์ และที่จริงพอคาดหวังแล้วมันก็ อยากจะได้เห็นอย่างที่หวัง พอไม่ได้อย่างที่หวัง มันก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมา ละความอยากเสียได้ละความหวังเสียได้นะมันก็ สบายขึ้นมาเอง เหมือนกับเจริญสติเนี่ยถ้าไม่หวังความสงบ มันก็สงบได้ง่าย แต่พอหวังความสงบแล้วเนี่ยมันกลับสงบได้ยาก นะเพราะว่ามันจะหงุดหงิดขัดเคืองใจไปหมด มีความคิดเกิดขึ้นก็รำคาญมีความคิดเกิดขึ้นก็หงุดหงิด นะ ก็ไปผลักไสมันผลักไสมันก็ยิ่ง เป็นทุกข์มากขึ้น และที่ผลักไสกดข่มมันเพราะอะไรเพราะอยากจะสงบ แต่พอไม่อยากสงบแล้วเนี่ยนะ มันก็ยอมรับอะไรต่ออะไรได้ ฟุ้ง ก็ยอมรับได้มีความคิดเกิดขึ้นก็ยอมรับได้ พอยอมรับได้ใจมันก็สงบเอง แล้วเนี่ยเราถ้าเรามาที่นี่เนี่ยก็ตั้งจิตถามใจตัวเองว่าเนี่ย เรามาเพื่ออะไรเพื่อมาหาเพื่อหวังความสบายหวังความสงบ หรือเพื่อมาฝึกนะ ถ้ามาหวัง หวัง ถ้าคิดว่ามาที่นี่เพื่อฝึกเนี่ยก็จะได้ประโยชน์นะเต็มที่จากการ มาอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน